สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายวิชาคณิตศาสตร์ มาพบกับ Kru Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนกันในเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับเจ้ารูปเรขาคณิตสามมิติกันก่อน เจ้ารูปเรขาคณิตสามมิตินี้คืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ รูปเรขาคณิตสามมิติ หรือรูปทรง คือรูปเรขาคณิตทรงสามมิติที่มีฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปทรงต่างๆ โดยนอกจากจะแสดงความกว้าง ความยาวแล้ว ยังมีความลึกหรือความหนานูนอีกด้วย เช่น รูปทรงกลม รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงกระบอก เป็นต้น เราจะไปดูตัวอย่างรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติกันนะคะ รูปเหล่านี้นะคะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ รูปที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปที่สอง รูปวงกลม รูปที่สาม รูปสามเหลี่ยม รูปที่สี่ เด็กๆลองนับสิคะว่ามีกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นรูปนี้นะคะก็เป็นรูปห้าเหลี่ยม และสุดท้ายนะคะ รูปหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปทรงเหล่านี้นะคะ เป็นรูปทรงเรขาคณิต หรือรูปเรขาคณิตสามมิตินั่นเองค่ะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ไปดูกันต่อในรูปที่สอง รูปทรงกลม รูปที่สาม รูปพีระมิด รูปที่สี่ รูปทรงกระบอก และรูปสุดท้ายนะคะก็คือรูปทรงกรวยของเรานั่นเองค่ะ ลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึม ปริซึมคืออะไร ปริซึมเป็นรูปทรงสามมิติที่มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการและอยู่ในระนาบที่ขนานกัน ซึ่งมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และการเรียกชื่อของมันนะคะ ก็เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลย เพราะเราจะเรียกชื่อของมันตามรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐานของมันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูส่วนต่างๆของปริซึมกัน จากรูปภาพในตัวอย่างนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปริซึมของเราวันนี้ เป็นรูปห้าเหลี่ยม ดังนั้นนะคะ ชื่อของมันก็คือปริซึมห้าเหลี่ยม ส่วนแรกนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่สีฟ้าๆตรงนี้ พื้นที่สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ จะมีสองชิ้นที่มีลักษณะเหมือนกันและเท่ากันทุกประการ สองชิ้นนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าหน้าตัดหรือฐานของปริซึม ซึ่งในตัวอย่างของครูนะคะ หน้าตัดหรือฐานของครูนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ อ๋อขออภัยค่ะ ในส่วนของหน้าตัดหรือฐานของปริซึมนะคะ จะมีทั้งหมดสองชิ้นด้วยกัน ต่อไปนะคะ ในพื้นที่ส่วนสีขาวๆตรงนี้ ที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าหน้าข้างของปริซึมนั่นเอง ซึ่งหน้าข้างของปริซึมนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้นะคะ จะมีหน้าข้างทั้งหมดหลายชิ้น ซึ่งจะมีกี่ชิ้นนั้น เราจะอิงตามเหลี่ยมของฐานของปริซึมค่ะ ซึ่งจากตัวอย่างของครูนะคะ ฐานของปริซึมของครูก็คือห้าเหลี่ยม ตามชื่อมันเลยนะคะ ก็มีห้าเหลี่ยม ดังนั้นนะคะ หน้าข้างของรูปปริซึมของครูนี้ก็จะมีหน้าข้างทั้งหมดห้าชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนที่เป็นเส้นขอบสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ เส้นตรงสีฟ้าตรงนี้ เราจะเรียกว่าสันของปริซึมหรือเส้นขอบของปริซึมนั่นเองค่ะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะพบว่าปริซึมรูปนี้มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม และหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นนะคะ ปริซึมข้างต้น เรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการแยกชิ้นส่วนต่างๆของปริซึมกัน เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ จากตัวอย่างของครูนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ารูปนี้เป็นปริซึมรูปสามเหลี่ยม ในส่วนพื้นที่สีชมพูตรงนี้นะคะ มีสองชิ้นที่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีลักษณะเท่ากันทุกประการ สามเหลี่ยมที่มีลักษณะเท่ากันทุกประการนี้เราเรียกมันว่าฐานของปริซึมหรือหน้าตัดของปริซึมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนสีส้มๆตรงนี้ ให้นักเรียนมองภาพให้ชัดเจนนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่ะครูจะลองซูมออกมาให้ดูนะคะ แบบนี้ ลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ ซึ่งจะมีจำนวนชิ้นเท่ากับจำนวนเหลี่ยมของฐานหรือหน้าตัดของปริซึม ซึ่งตรงนี้นะคะของครูจะมีพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ทั้งหมดสามชิ้น ในส่วนตรงนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าหน้าข้างของปริซึมค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนสุดท้ายของปริซึมก็คือเส้นที่เป็นเส้นตรงสีดำๆตรงนี้นะคะ ครูจะซูมออกมาให้ดู เส้นที่เป็นสีสีดำๆตรงๆแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่สันหรือขอบของปริซึมเท่านั้น ดังนั้นชื่อของมันก็คือสันของปริซึมหรือเส้นขอบของปริซึมนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างต่างๆของปริซึมในชีวิตประจำวันของเรากันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ กล่องยาสีฟัน ให้นักเรียนพิจารณากล่องยาสีฟันนี้นะคะว่ามีลักษณะคล้ายกับปริซึมชนิดใด อย่างที่ครูได้บอกไว้ข้างต้นนะคะว่าชื่อของปริซึมชนิดต่างๆ เราจะอ้างอิงจากรูปหลายเหลี่ยมที่อยู่ด้านฐานของปริซึมนั่นเอง ซึ่งกล่องยาสีฟันนี้นะคะ ก็จะมีฐานอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ดังนั้นชื่อของมันก็คือปริซึมรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะว่ามีลักษณะเหมือนกันเดะเลย ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง หมอนอิง อ่ะ นักเรียนว่าหมอนอิงใบนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายกับปริซึมชนิดใดคะ ให้เราพิจารณาจากหน้าตัดของหมอนอิงนะคะ ซึ่งหน้าตัดของหมอนอิงตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ดังนั้น หมอนอิงของเราก็จะมีลักษณะเหมือนกับปริซึมรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนพิจารณารูปดังต่อไปนี้นะคะ รูปแรกกันก่อนนะคะ นักเรียนว่ารูปนี้เป็นปริซึมชนิดใดคะ เราก็ไปดูกันเลย จากรูปนะคะจะพบว่าปริซึมนี้มีหน้าตัดที่เป็นพื้นที่สีเขียวๆตรงนี้นะคะ หรือที่เราเรียกว่าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู และหน้าข้างของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นปริซึมชนิดนี้จะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่สอง ให้นักเรียนพิจารณารูปนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าปริซึมชนิดนี้เป็นปริซึมชนิดใดคะ ก็ไปดูกันเลย จากรูปนะคะจะพบว่าปริซึมนี้มีหน้าทุกหน้า หน้าทุกหน้าเลยนะคะ นั่นหมายความว่าทั้งหน้าตัดและหน้าข้าง หน้าตัดที่เป็นพื้นที่สีม่วงอ่อนนะคะ และหน้าข้างที่เป็นพื้นที่สีขาวตรงนี้ ทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดเลย ดังนั้นนะคะ ปริซึมชนิดนี้เราจะเรียกมันว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ อ่าเราก็จะมาทดสอบความรู้ความเข้าใจกันนิดหน่อยนะคะ ซึ่งครูก็มีเกมมาให้เล่น นั่นก็คือชื่อเกมว่าฉันคือใคร ให้นักเรียนพิจารณาจากรูปคลี่นะคะ แล้วบอกครูว่ารูปคลี่ที่นักเรียนเห็นนั้นเป็นรูปปริซึมชนิดใด รูปคลี่รูปที่หนึ่งนะคะ รูปคลี่รูปที่สอง จากรูปคลี่ทั้งสองรูปนะคะ นักเรียนคิดว่าทั้งสองรูปนี้เป็นปริซึมชนิดเดียวกันหรือไม่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครูจะนับถอยหลังนะคะ จากห้าถึงหนึ่ง ให้นักเรียนตอบครูในใจนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ เด็กๆเก่งมากนะคะ ทั้งสองรูปนี้ ทั้งสองรูปคลี่รูปนี้นะคะ เป็นปริซึมชนิดเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือปริซึมชนิดใด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก่งมากค่ะ รูปคลี่ทั้งสองรูปนี้นะคะ ก็คือรูปคลี่ของปริซึมแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เฉลยนะคะ ดังนั้นฉันคือปริซึมรูปแปดเหลี่ยม เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันมีแปดเหลี่ยมนั่นเอง ให้นักเรียนลองนับเหลี่ยมจาก ฐานของปริซึมนะคะ ซึ่งก็คือสีเขียวตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดังนั้นนะคะ ปริซึมของครูนี้ก็คือปริซึมรูปแปดเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างรูปคลี่ของรูปทรงต่างๆเพิ่มเติมกันนะคะ เย้ และแล้วนะคะ เราก็มาถึงในช่วงสุดท้าย ช่วงที่นักเรียนรอคอยมากที่สุดนั่นก็คือ ช่วงแบบฝึกหัดท้ายคาบของเรานั่นเองค่ะ และในครั้งนี้นะคะครูปุ้ยก็จะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป ห้า เล่มที่สอง หน้าที่ สามสิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ นั่นหมายความว่านักเรียนจะมีการบ้านทั้งหมด สาม หน้านะคะ คือหน้าที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง และ สามสิบสาม ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพพร้อมชื่อนามสกุลเลขที่โดยให้ติดเลขหน้าเหมือนเดิมนะคะ อัปโหลดลงในอัลบั้มที่ สี่ วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด ทับหกสิบสี่ ในรายกลุ่มวิชาคณิตศาสตร์ ป ห้า ทับสอง ของเราเลยนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาบอกลากันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ